สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กันกับยิ้มหวานนะคะ ยิ้มหวานมีบ้านทาวน์โฮมสองชั้น ในย่านบ่อวินจังหวัดชลบุรี มาพานะคะคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ซึ่งเป็นโครงการค่ะที่มีชื่อว่า The Next Town Home ค่ะ ซึ่งโครงการนี้ก็เดินทางสะดวกสบาย และก็ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรบินสันบ่อวิน ตลาดโต้รุ่ง ตลาดสมาร์ทแลนด์ค่ะ นิคมอมตะซิตี้ โลตัสบิ๊กซีนะคะสำหรับนะคะ บ้านหลังนี้อยู่บริเวณด้านหน้าโครงการเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะทำเป็นบ้านพักอาศัย หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศนะคะ เปิดกิจการต่างๆ ก็เรียกว่าเหมาะสมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสี่ศูนย์ทับหนึ่งเจ็ด ค่ะ ขนาดนะคะ สิบหก ตารางวาค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ บริเวณด้านหน้าบ้านสามารถจอดรถนะคะ ได้หนึ่งคันค่ะ เดินเข้ามาผ่านทางตัวบ้านแล้วคุณจะเจอกับประตูนะคะ เป็นกระจกบานสไลด์ค่ะ เจอห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ เพิ่มเติมในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in หรือเฟอร์นิเจอร์ลอยก็ได้นะคะ ทั้งโซฟาที่วางทีวี หรือจะเลือกใช้เป็นทีวีแบบติดผนังค่ะ เพราะผนังเขากว้างมากก็สามารถติดทีวีได้แบบจอใหญ่ๆค่ะ ถัดเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกใช้นะคะ เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ จะนำโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ไซส์ใหญ่หรือจะเป็นขนาดตั้งแต่ สี่ ท่าน หก ท่าน มาตั้งวางกันได้แบบสบายๆค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เราได้ทำการต่อเติมค่ะ ทั้งหลังคาและพื้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงนะมีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ บางส่วนนะให้กับทุกท่านเนี่ยได้เลือกใช้นะคะ เป็นครัวไทย หรือว่าถัดไปเนี่ยจะทำเป็นพื้นที่ซักล้าง ก็เรียกว่านะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ บริเวณชั้นล่างค่ะ จะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ มีฝักบัวสามารถอาบน้ำด้านล่างได้ค่ะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้ครบครันเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับด้านบนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับห้องแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ เรียกว่าเป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลย สามารถที่จะตั้งเตียงขนาด ห้า หรือ หก ฟุตค่ะ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า หรือว่าชั้นวางทีวีค่ะ มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีประตูที่เชื่อมนะคะ ไปที่บริเวณระเบียงด้านหน้าของตัวบ้าน สามารถเปิดรับลมธรรมชาติค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ใช้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้นะคะ ตั้งเตียงทั้งขนาด ห้า ฟุตและ หก ฟุตได้แบบสบายๆ หรือสำหรับท่านไหนค่ะ อยากจะเลือกใช้ทำเป็นห้องทำงาน ก็เรียกว่าเหมาะสมเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับชั้นสองนะคะ มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ไว้ใช้ร่วมกันค่ะ พร้อมกับมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน The Next Town Home เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามแมคโครบ่อวิน ขับตรงไปประมาณ เก้าร้อย เมตร เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมาบยางพร สี่สิบแปด ขับตามทางต่อไปอีก สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยหลังเขาเทิดพระเกียรติ สอง จากนั้นขับต่อไปอีก สามร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะเป็นเจ้าของทาวน์โฮมสองชั้นหลังนี้ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ทางช่องทาง Facebook นะคะ J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และอย่าลืมนะคะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรี นอกจากทาวน์โฮมหลังนี้แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายๆหลังเลยล่ะค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วย สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ